เวลาไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่ใช้วัดเหตุการณ์ต่างๆนะครับ แต่มันยังเป็นตัวกำหนดวิธีการทำงานของจักรวาลด้วย เวลาที่เรามองนาฬิกาเราจะรู้สึกเหมือนว่า เวลามันก็แค่เดินไปข้างหน้าทีละวินาที ทีละวินาทีไปเรื่อย แต่ในจักรวาลเนี่ย เวลามันไม่ได้เดินสม่ำเสมอแบบนั้นตลอดนะครับ มันสามารถยืดออกช้าลงหรือเร็วขึ้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ที่ไหน พฤติกรรมแบบแปลกๆของเวลานี่แหละครับ ที่มีบทบาทสำคัญมากกับสิ่งที่เราทุกคนรู้สึกได้ทุกวันนั่นคือแรงโน้มถ่วงปกติ เราก็จะคิดว่าแรงถ่วงเป็นแรงที่ดึงให้เราติดอยู่พื้นหรือทำให้ของต่างๆตกลงมาใช่ไหมแล้วแรงโน้มถ่วงไม่ใช่แรงเลยนะครับ มันเป็นผลมาจากการที่เวลาและอวกาศบิดโค้งหลบโผล่วัตถุที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยแนวคิดนี้มาจากอัลเบิร์ต Einstein ครับ เขาแสดงให้เราเห็นว่าเวลาและอวกาศไม่ใช่สองสิ่งที่แยกจากกัน ทั้งสองอย่างนี้ ร่วมกันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ากาลอวกาศครับ และเมื่อมีของหนักแรงว่างอยู่ในกาลอวกาศ มันก็จะเปลี่ยนวิธีการไหลของเวลาครับ การเปลี่ยนแปลงของเวลานั้นก็ส่งผลต่อวิธีการเคลื่อนที่ของสิ่งของต่างๆ ด้วยนะครับ ดังนั้นเวลาที่มีอะไรตกลงมาจริง ๆ แล้ว มันกำลังเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่ถูกสร้างขึ้นโดยเวลาที่บิดเบี้ยวนั่นเองครับ เรื่องนี้เปลี่ยนทุกอย่างที่เราเคยเข้าใจเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงไปเลยครับ แทนที่จะเป็นแรงดึงแรงโน้มถ่วงกลับเหมือนเป็นการนำทางมากกว่า มันคือตัวเวลาเองเลยครับ ที่ช่วยให้สิ่งต่างๆ เคลื่อนที่ได้แสดงให้เห็นว่า เวลาไม่ได้แค่ผ่านไปเฉยๆแต่มันเป็นตัวการที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวขึ้นมา เวลาจะเดินช้าลงเมื่ออยู่ใกล้วัตถุที่มีมวลมากๆนะครับ และความจริงง่ายๆ ข้อนี้แหละที่นำไปสู่ปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากๆในทางฟิสิกส์เลยล่ะครับ ลองนึกภาพนาฬิกาสองเรือนที่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ เรือนหนึ่งวางไว้บนยอดเขาสูงส่วนอีกเรือนวางใต้ดินลึก พอเวลาผ่านไปสักพัก นาฬิกาเรือนที่อยู่บนภูเขาจะบอกเวลาที่เดินหน้าไปนิดหน่อย เมื่อเทียบกับเรือนที่อยู่ข้างล่างครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจะแรงกว่า เมื่ออยู่ใกล้ใจกลางโลก และแรงโน้มถ่วงที่แรงกว่านั้นก็ทำให้เวลาบิดเบี้ยวมากขึ้นไปด้วยครับ ผลก็คือเวลาจะเดินช้าลงจริง ๆ ในที่ที่มีแรงโน้มถ่วงมากกว่าครับ นี่ไม่ใช่แค่ความคิดนะครับ แต่มันถูกพิสูจน์แล้วด้วยนาฬิกาอะตอมที่แม่นยำสุด และก็ด้วยดาวเทียมในอวกาศด้วย ที่เรื่องนี้สำคัญ ก็เพราะว่าความเร็วของเวลามันส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของสิ่งต่างครับ ในบริเวณที่เวลาเดินช้ากว่า วัตถุจะเคลื่อนที่แตกต่างออกไปจากในที่เวลาเดินเร็วกว่าครับ ความแตกต่างของเวลานี่แหละครับ ที่ทำให้สิ่งของตกลงมาโคตรหรือมีพฤติกรรมในแบบที่เราเข้าใจว่าเป็นแรงโน้มถ่วงนี่แหละครับ คือ เฮตุพลว่าทำไมดาวเทียมถึงต้องถูกปรับอย่างระมัดระวัง เพราะว่ามันกำลังเคลื่อนที่ผ่านบริเวณที่เวลาเดินเร็วกว่าบนโลกนิดหน่อย ถ้าไม่มีการแก้ไขเรื่องนี้ GPS ก็จะทำงานได้ไม่ถูกต้องครับ แม้แต่แสงซึ่งไม่มีมวลก็ยังโค้งรอบดาวฤกษ์ได้ เพราะว่าเวลาในบริเวณนั้นมันเดินช้ากว่าเวลาในที่ที่อยู่ไกลออกไปครับ ความคิดที่ว่าเวลาเดินไม่เท่ากันในแต่ละที่เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการทำความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงเลยครับ Spacetime ไม่ใช่แค่คำพูดเก๋นะ แต่มันคือสิ่งที่ประกอบกันเป็นโลกของเราจริงๆ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เรามักจะคิดว่าอวกาศกับเวลาเป็นคนละเรื่องกันเลย แต่ Einstein ก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเดียวกันที่เชื่อมโยงกัน นั่นก็คือ Spacetime เมื่อมีวัตถุที่มีมวลมาก อย่างเช่น ดาวเคราะห์หรือดาวฤกษ์ A อยู่ใน Spacetime มันจะทำให้ทั้งอวกาศและเวลารอบตัวมันโค้งงอไปด้วยการโค้งงอนั่นแหละ คือสิ่งที่เราสัมผัสได้ว่าเป็นแรงโน้มถ่วง ถ้ามีแค่อวกาศที่โค้งงอ แต่เวลายังเดินเท่าเดิม วัตถุต่างๆ ก็อาจจะลอยแปลกๆหรืออาจจะไม่ตกลงมาเลยก็ได้นะ พวกมันจะเคลื่อนที่ไปตามสิ่งที่เรียกว่า geodesic ซึ่งก็คือเส้นทางตามธรรมชาติใน Spacetime ที่โค้งงอนั่นเองเวลาจะเดินช้าลงเมื่ออยู่ใกล้วัตถุนี้ และเวลาที่เดินช้าลงนี่แหละ มันทำตัวเหมือนเป็นทางลาดเลย วัตถุต่างก็เลยไหลลงตามทลาดนั่นไปเอง ตามธรรมชาติไม่ใช่เพราะโดนดึงนะ แต่เป็นเพราะการเดินทางผ่านเวลาไปทางนั้น มันง่ายกว่านี่เลย ช่วยอธิบายได้ว่าทำไมวัตถุทุกอย่าง ไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหนถึงตกลงมาด้วยความเร็วเท่ากัน หมดเลยการมองว่าแรงโน้มถ่วงเป็นคุณสมบัติของ Spacetime แบบนี้ มันมาแทนที่ความคิดเรื่องแรงลึกลับที่มองไม่เห็นด้วย สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้น นั่นก็คือ การเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นตามการไหลของเวลาเองเลยล่ะ วัตถุต่างตกลงมาเนี่ยก็เพราะว่ามันกำลังเคลื่อนที่ผ่านเวลาที่ไหลไม่เท่ากัน แถวของที่มีมวลมากอานะ ไม่ใช่เพราะมีแรงอะไรมาดึงมันลงไปหรอก ลองนึกภาพดู นะว่าเวลาเนี่ยก็เหมือนกับแม่น้ำที่ไหลเอื้อยผ่านไปทั่วทั้งจักรวาลเลย พอมีของชิ้นใหญ่ๆ อย่างโลกเราไปว่างอยู่ในนั้น มันก็จะไปเปลี่ยนรูปร่างของแม่น้ำสายนั้น ลูกบอลเนี่ยมันเคลื่อนที่เข้าหาโลกไม่ใช่เพราะโดนดึงนะ แต่เป็นเพราะมันกำลังไหลไปตามทางที่ง่ายที่สุดของกระแสเวลาต่างหาก การที่เวลาเดินช้าลงแบบนี้ มันก็ทำตัวเหมือนเป็นทางลาดเอียงคิง คอยนำทางให้ลูกบอลลูกกลิ้งนั่งไปนี่ ลูกบอลจะยิ่งเคลื่อนที่เร็วขึ้นเรื่อยๆเมื่อมันผ่านเข้าไปบริเวณที่เวลาเดินช้าลง ช้าลงไปอีก การเปลี่ยนแปลงความเร็วแบบนี้แหละที่เราเรียกว่าความเร่ง นี่แหละที่อธิบายได้ว่าทำไมของทุกอย่างถึงตกลงมาเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่ามันจะหนักหรือเบาแค่ไหนก็ตาม แม้แต่นักบินอวกาศที่โคจรรอบโลกอยู่เนี่ย พวกเขาก็ไม่ได้ลอยอยู่ เพราะไม่มีแรงโน้มถ่วงนะ จริงๆ แล้วพวกเขากำลังตกอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะ แต่เป็นการตกไปตามเส้นทางของเวลาที่มันโค้งวนรอบโลกอยู่ไม่ว่าที่ไหนในจักรวาลนี้ ตั้งแต่ฝุ่นผงเล็กกระจิ๋วหลิวไปจนถึงกาแล็กซีที่ใหญ่โตโมฬารทุกสิ่งทุกอย่างจะเคลื่อนที่ไปตามรูปร่างของเวลาที่ถูกทำให้โค้งงอโดยมวลสารต่างๆนั่นเอง การตกลงมาแบบง่ายๆที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็กลายเป็นภาพที่สวยงามมากล่าได้เลยนะเหมือนกับว่าวัตถุต่างกำลังเต้นระบำไปตามความโค้งของเวลาอย่างไงอย่างนั้นเลยวัตถุไม่ได้แค่ตกลงมาเฉยๆนะ แต่มันจะเร็วขึ้นเรื่อยตอนที่ตกลงมาและนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเวลาเองเนี่ยมันถูกยืดออกไปไม่เท่ากันโดยมวลลองนึกภาพตามนะว่าเรากำลังเดินลงคอนแรกแทกทางมันก็ไม่ค่อยชันเราก็เดินช้าพอเริ่มชันมากขึ้นเราก็จะเร็วขึ้นเองโดยที่ไม่มีใครมาผลักเราเลยนั่นแหละ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป๊ะๆเลย เวลาที่ของตกลงมาใกล้ไอ้โลกความลาดชันของเวลาเนี่ยทำให้ของมันเคลื่อนที่เร็วขึ้นเหมือนกับที่เราเดินลง เขาที่ชันขึ้นแล้วเราก็เร็วขึ้นนั่นแหละ เวลาเดินช้าลงเมื่ออยู่ใกล้พื้นดินและเดินเร็วขึ้นเมื่ออยู่สูงขึ้นไปเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ตกลงมามันก็จะเคลื่อนที่จากบริเวณที่เวลาเดินเร็วกว่าไปสู่บริเวณที่เวลาเดินช้ากว่า โดย ชาติพอเป็นแบบนั้นความเร็วของมันก็เพิ่มขึ้นนี่แหละ คือสิ่งที่เราเรียกว่าความเร่ง แต่จริงๆแล้ววัตถุ ก็แค่เคลื่อนที่ไปตามการไหลตามธรรมชาติของกาลอวกาศเท่านั้นเอง ยิ่งความลาดชันของเวลามากเท่าไหร่ความเร่งก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมแรงโน้มถ่วงถึงรู้สึกได้แรงกว่าเมื่ออยู่ใกล้ผิวโลกมากกว่าตอนที่อยู่ ออกไปในอวกาศนี่ อธิบายได้ว่า ทำไมนักบินอวกาศที่อยู่ในอวกาศลึกถึงรู้สึกเหมือนแทบไม่มีน้ำหนัก ก็เพราะว่าการไหลของเวลามันเกือบจะราบเรียบความลาดชันมันเลยน้อยมาก แทนที่เราจะต้องใช้แรงเพื่อทำให้เกิดความเร่งเรากลับว่าความเร่งสามารถเกิดขึ้นได้จากการจัดเรียงตัวของเวลาเอง เวลาที่เรามองวัตถุที่กำลังตกลงมา เรากำลังเห็นมันตอบสนองต่อโครงสร้างของเวลาเองเลยนะ สิ่งนี้ทำให้แรงโน้มถ่วงดูไม่เหมือนเวทมนต์อีกต่อไป แต่เหมือนเป็นส่วนหนึ่งตามธรรมชาติของการออกแบบของจักรวาล พอเราเข้าใจเรื่องความลาดชันของเวลา แล้วเราก็จะมองว่าแรงโน้มถ่วงไม่ใช่เรื่องลึกลับอีกต่อไป แต่มันเป็นผลมาจากการที่จักรวาลบิดเบือนนาฬิกาสำหรับทุกสิ่งและทุกคน เส้นทางตามธรรมชาติที่วัตถุเคลื่อนที่ไปในปริภูมิเวลาเรียกว่า geodesic นะ และเส้นทางนี้ก็ถูกกำหนดรูปร่างโดยทั้งอวกาศและเวลานั่นเอง ในจักรวาลที่แบนราบว่างเปล่า แล้วก็ไม่มีมวลสารอะไรอยู่เลย เส้นทางพวกนี้ก็จะเป็นเส้นตรงเลยล่ะ แล้ววัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตรงโกโดยไม่เปลี่ยนทิศทางเลย แต่ในจักรวาลของเราที่มีทั้งดาวเคราะห์ดาวเคราะห์ดาววิก แล้วก็กาแล็กซีใหญ่ๆอยู่เต็มไปหมด ปริภูมิ เวลามันจะโค้งงอความโค้งงอนั่นแหละ ที่ทำให้เส้นทาง geodesic มันโค้งตามไปด้วย และทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่ลูกแอปเปิลที่ตกลงมาถึงดวงจันทร์ที่โคจรรอบดาวเคราะห์ก็ล้วนแต่เคลื่อนที่ไปตามเส้นทางนี้ ทั้งนั้นเส้นทาง geodesic พวกนี้ไม่ได้ถูกใครเลือกหรือบังคับให้เป็นแบบนั้น แต่มันเป็นเส้นทางที่ราบรื่นที่สุด ง่ายที่สุด เท่าที่มีอยู่แล้ว เวลานี้แหละที่มีบทบาทสำคัญมากเลย ในการกำหนดรูปร่างของเส้นทางพวกนี้ พอมีมวลสารมาทำให้เวลาโค้งงอเส้นทาง geodesic มันก็โค้งตามไปด้วยเหมือนกัน เป็นการนำทางให้วัตถุเคลื่อนที่ไปตามเส้นโค้งที่เรามองเห็นว่าเป็นการเคลื่อนที่เร็วขึ้น หรือเป็นแรงดึงดูดนั่นเอง ยิ่งเวลาโค้งงอมากเท่าไหร่ เส้นทาง geodesic ก็จะยิ่งโค้งมากขึ้นเท่านั้นเลย นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าแรงโน้มถ่วงมันแรงกว่า เมื่ออยู่ใกล้วัตถุที่มีมวลมากๆ เส้นทาง geodesic เนี่ยไม่ได้แค่ตอบสนองต่อโอกาสที่โค้งงออย่างเดียวนะ แต่มันยังตอบสนองต่อเวลาที่โค้งงอด้วยต่างหาก นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมแม้แต่แสงที่ไม่มีมวลเลยแต่โลกก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าเดิมตลอดเวลา ถึงยังเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งเมื่ออยู่ใกล้ๆดาวฤกษ์แสงก็เคลื่อนที่ผ่านกาลเวลาเหมือนกับสิ่งอื่นๆนั่นแหละ และพอเวลาโค้งงอเส้นทางของแสงมันก็โค้งตามไปด้วย เวลาที่เราเห็นดาวเคราะห์โคจรรอบโลกเนี่ย มันไม่ได้ถูกเชือกผูกเอาไว้ หรือว่ามีมือที่มองไม่เห็นมาดึงมันไว้หรอกนะ มันก็แค่กำลังเคลื่อนที่ไปตามเส้นทาง geodesic ซึ่งเป็นเส้นทางโค้งที่เกิดจากการที่เวลามันเดินช้าลงรอบดาวฤกษ์ดวงนั้นต่างหาก หลักการเดียวกันนี้เลยก็ใช้อธิบายได้ว่าทำไมสิ่งของต่างๆถึงตกลงมาตรงตึงบนพื้นโลก ก็เพราะว่ามันกำลังเคลื่อนที่ไปตามเส้นทาง geodesic ที่ถูกกำหนดโดยแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งก็คือความโค้งงอของเวลาใกล้ๆกับผิวโลกนะ เองถ้าเวลาไม่โค้งงอเลยนะ เส้นทาง geodesic ก็จะเป็นเส้นตรงแล้ว แรงโน้มถ่วงอย่างที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ก็จะไม่มีอยู่เลยล่ะ ความเจ๋งของเส้นทาง geodesic ก็คือมันทำให้เราไม่ต้องไปหาสิ่งลึกลับอะไรมาอธิบายเลย มันแสดงให้เราเห็นว่าการเคลื่อนที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ผลลัพธ์ตามธรรมชาติของการที่อวกาศและเวลามันจัดเรียงตัวกัน ยังไม่ว่าวัตถุจะกำลังตกลงมาหมุนอยู่หรือลอยอยู่เฉยๆมันก็กำลังเคลื่อนที่ไปตามแบบที่รูปทรงของปริภูมินเวลากำหนดไว้เป๊ะเลย และเวลาก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของรูปทรงนั้นด้วยนะ เส้นทาง geodesic ก็คือเส้นทางที่ลัดเลาะไปตามความโค้งงอของเวลานั่นเอง และวัตถุทุกชิ้นก็แค่เคลื่อนที่ไปตามเส้นทางนั้น ไม่มีการฝืน ไม่มีการใช้แรงอะไรเลย มาแต่การเคลื่อนที่ที่สอดคล้องไปกับรูปร่างของเวลานั่นเอง พอเราเข้าใจเรื่องเส้นทาง geodesic แล้วนะ เราจะเริ่มมองเห็นจักรวาลเหมือนเป็นแผนที่ใหญ่ใน ที่มีการไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา ที่วัตถุทุกชิ้นก็แค่กำลังเคลื่อนที่ไปตามเส้นที่ตัวเวลาเองนั่นแหละ เป็นคนขีดเอาไว้ การที่เวลาบิดเบี้ยวเนี่ย ไม่ได้แค่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนะ แต่มันยังช่วยกำหนดรูปร่างของอวกาศด้วยนะ ในจักรวาลของเราเนี่ย เวลากับอวกาศมันผูกกันแน่นมาก จนถ้าอย่างหนึ่งเปลี่ยนอีกอย่างก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย พอมีวัตถุที่มันหนักมากๆอยู่ใกล้ๆแล้วทำให้เวลาแถวนั้นเดินช้าลง เวลาที่เดินช้าลงนั่นแหละ ก็จะไปมีผลต่ออวกาศที่อยู่รอบภาพมันด้วย การที่เวลายืดออกมันก็เหมือนกันกับมีอะไรหนักข้างไปวางบนพื้นเท้าของอวกาศ แล้วดึงให้มันยุบจนโค้ง นี่ก็แปลว่าเวลาไม่ได้แค่ตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงอย่างเดียวนะ แต่มันยังช่วยสร้างแรงโน้มถ่วงขึ้นมาด้วย ยิ่งเวลาเดินช้าลงมากเท่าไหร่อวกาศรอบตัวมันจะยิ่งโค้งมากขึ้นขึ้นเท่านั้นเลยความเชื่อมโยงนี้ และที่อธิบายได้ว่าทำไมอวกาศรอบโลกของเราถึงโค้งงอ ทั้งที่เรามักจะไปสนใจเรื่องเวลามากกว่าทั้งสองอย่างนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเดียวกันเลยนะ นั่นก็คือกาลอวกาศดาวเคราะห์เนี่ย ไม่ได้แค่ทำให้อวกาศโค้งลูกบอลบนแทรมโพลีนนะ แต่มันยังทำให้เวลาบิดเบี้ยวไปด้วย แล้วการที่เวลาบิดเบี้ยวนี่แหละ และก็ยิ่งไปเสริมให้อวกาศมันโค้งมาโก้ขึ้นไปอีก มันช่วยเสริมแรงกันและกันเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าของบางอย่างมันเคลื่อนที่ไปตามอวกาศที่โค้งพุ่งเนี่ยจริงๆ แล้วก็แปลว่าเวลาก็มีส่วนช่วยทำให้อวกาศนั้นโค้งด้วยเหมือนกัน ความสัมพันธ์แบบนี้จะยิ่งเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นไปอีกนะ ถ้าไปอยู่ใกล้วัตถุที่มันหนักมากๆ อย่างเช่นดาวนิวตรอนหรือหลุมดำในที่แบบนั้นนะ เวลาจะเดอินช้าลงมาไกลจนตัวอากาศเองก็ถูกดึงให้โค้งแบบชันมากล่าเลยล่ะ ยิ่งเวลาบิดเบี้ยวมากเท่าไหร่อวกาศก็จะยิ่งโค้งชันมากขึ้นเท่านั้นเลย ถ้าไม่มีผลของเวลามาเกี่ยวข้องนะ อวกาศก็จะไม่โค้งแบบที่เราเห็นกันอยู่แล้ว แรงโน้มถ่วงก็จะไม่เป็นแบบที่เราคุ้นเคยด้วย เวลาเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นช่างปั้นที่แอบซ่อนอยู่ คอยปั้นแต่งความโค้งของอวกาศ โดยที่เรามองไม่เห็นมันตรงๆหรอก เราจะรู้ว่าเวลามันทำอะไรก็ต่อ เมื่อเราไปศึกษาดูว่านาฬิกาที่อยู่ใกล้วัตถุนั้นมันเดินยังไงต่างหาก การปั้นแต่งที่มองไม่เห็นนี่แหละ ที่อธิบายได้ว่าทำไมวงโคจรของดาวเคราะห์ต่างๆ แล้วก็เส้นทางที่แสงเดินทางมันถึงได้ตรงกับที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปทำนายไว้เป๊ะเลย เวลาที่เราวัดเส้นทางพวกนี้จริงๆ แล้วเรากำลังตามรอยดูว่าเวลาได้ปั้นแต่งอวกาศรอบปลาตัวมันยังไงต่างหากละ มันช่วยเตือนเราว่าเวลาไม่ใช่แค่ฉากหลังเฉยๆนะ แต่มันเป็นส่วนสำคัญที่มีบทบาทในโครงสร้างของจักรวาลเลย คอยช่วยสร้างเนินเขาและหุบเหวที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเคลื่อนที่ผ่านไปทุกความโค้งของอวกาศที่เราเห็น จะเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของเวลาเสมอเลยนะทำให้เวลากลายเป็นคู่หูตัวจริงเลยในการสร้างแรงโน้มถ่วงที่เราทุกคนรู้สึกได้ สิ่งที่เราสัมผัสได้ว่าเป็นแรงโน้มถ่วงจริงๆแล้ว มันคือผลจากเวลาที่ไหลไปไม่เท่ากันในแต่ละที่นั่นเองครับ ฟังดูอาจจะน่าทึ่งนะครับ แต่มันอธิบายหลายอย่างที่เคยเป็นปริศนามาก่อนได้เลยพอเวลาเดินช้าลงใกล้ๆกับของที่มีมวลมากๆ มันก็จะสร้างสิ่งที่มองไม่เห็น คล้ายๆกับทางลาดเอียงขึ้นมาครับ ของต่างๆ ก็จะเคลื่อนที่ลงไปตามทางลาดนั่นเอง ไม่ใช่เพราะโดนดึงนะครับ แต่เพราะมันกำลังไปตามเส้นทางของเวลาที่ใช้แรงน้อยที่สุด การเคลื่อนที่แบบนี้ จะรู้สึกเหมือนโดนผลักหรือโดนดึงเป๊ะเลย แต่จริงแล้ว มันเป็นการตอบสนองต่อการจัดเรียงตัวของเวลานั่นเอง คนที่ยืนอยู่บนโลกแล้วรู้สึกหนัก ไม่ใช่เพราะพื้นดินกำลังดึงตัวเขาลงไปนะครับ แต่เป็นเพราะเวลาตรงใต้เท้าของเขาเนี่ย มันไหลช้ากว่าเวลาที่อยู่เหนือหัวของเขานั่นเอง สิ่งนี้เลยทำให้เกิดความแตกต่างที่ร่างกายของเรารับรู้ได้ การบิดโค้งของเวลานี่แหละครับ ที่ทำให้เรารู้สึกถึงน้ำหนักนี่แหละครับ เหตุผลที่คนบนดาวเคราะห์ดวงเล็กๆ จะรู้สึกตัวเบากว่า เพราะการบิดโค้งของเวลามันน้อยกว่าทางลาด มันก็เลยชันน้อยกว่านั่นเอง วนใกล้กับดาวเคราะห์ที่มีมวลมากคลาเวลาจะบิดโค้งมากขึ้น ทางลาดก็จะชันมากขึ้น แรงโน้มถ่วงก็เลยรู้สึกแรงขึ้นครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลตอบสนองต่อการบิดโค้งนี้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินยานอวกาศ หรือแม้แต่ลำแสงทั้งหมด จะเคลื่อนที่ไปแบบที่สอดคล้องกับโครงสร้างของเวลาที่อยู่รอบตัวมัน แม้แต่ตอนที่เรากระโดดขึ้นไปในอากาศโซแล้วตกลงมา เราก็แค่กำลังเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางธรรมชาติที่เวลากำหนดไว้นั่นเองครับ เราไม่ได้โดนกระชากลงมานะครับ แต่เรากำลังไหลไปตามเวลานั่นเอง พอเข้าใจแบบนี้ แล้วความลึกลับของแรงโน้มถ่วงก็หายไปเลยครับ มันกลายเป็นสิ่งที่สวยงามและเรียบง่ายไปเลย ทั้งจักรวาลเต็มไปรูปแบบของเวลาที่ไหลไปด้วยความเร็วไม่เท่ากัน ใกล้กับวัตถุที่แตกต่างกันไปครับ รูปแบบเหล่านั้นแหละครับ ที่ควบคุมว่าสิ่งต่างๆจะเคลื่อนที่หมุนตก หรือโคจรยังไง ยิ่งเวลาเดินช้าลงใกล้กับของที่มีมวลมากๆ เท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้สึกถึงผลของแรงโน้มถ่วงได้ชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นครับ ถ้าเวลาไม่เปลี่ยนแปลงไปตามมวลของวัตถุแรงโน้มถ่วงอย่างที่เรารู้จักกัน ก็คงไม่มีอยู่จริงครับ สรุปก็คือแรงโน้มถ่วงก็คือเวลาที่กำลังทำงานของมันอย่างเงียบ ค่อยบิดโค้งไปรอบภายดวงดาวกับดาวเคราะห์ต่างๆ เพื่อสร้างเส้นทางที่มองไม่เห็นที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเดินตามนั่นเองครับ พอเราเข้าใจแรงโน้มถ่วงเป็นผลมาจากเวลาที่บิดเบี้ยวไป มันก็ทำให้ทุกอย่างดูเชื่อมโยงกันมากขึ้นนะครับ ท้องฟ้าพื้นดินดวงดาวทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามกฎเดียวกันเลยจ้ะจักรวาลเคลื่อนที่ไม่ใช่เพราะมีแรงมาผลักดัน แต่เป็นเพราะเวลาบิดโค้งและทุกสิ่งทุกอย่างก็เคลื่อนหายไปตามจังหวะของมันนั่นเองครับ หลุมดำทำให้เราเห็นเลยว่า เวลามันยืดหดได้ขนาดไหน ของแปลกๆเล็กในอวกาศ พวกนี้ทำมาจากดาวที่ยุบตัวลงจนมันแน่นมาก แรงดึงดูดของมันเลยแรงสุด แต่ที่หลุมดำมันเจ๋งจริงก็คือ มันทำอะไรกับเวลานี่แหละ พอเข้าไปใกล้หลุมดำนะ เวลาจะเดินช้ากว่าที่อื่นในอวกาศทั้งหมดเลย ยิ่งเราเข้าไปใกล้หลุมดำเท่าไหร่ นาฬิกาก็จะยิ่งเดินช้าลงช้าลงไปเรื่อยๆ ตรงขอบภาพของหลุมดำที่เขาเรียกว่าขอบฟ้า เหตุการณ์เนี่ยนะ ถ้ามองจากข้างนอกเวลาจะเหมือนหยุดไปเลย ที่มันช้าสุดแบบนี้ ไม่ใช่แค่คิดเอาเองนะ มันเป็นสิ่งที่หลุมดำทำจริงๆ ถ้าเรามองดูยานอวกาศกำลังจะตกเข้าไปในหลุมดำนะมันจะดูเหมือนค้างเติ้งอยู่ตรงขอบภาพไม่เข้าไปสักที แต่มองจากในยานอวกาศนะ เวลาของเขาก็เดินปกติเลยนี่แหละ ที่ทำให้เห็นว่าเวลาเนี่ยมันยืดหยุ่นแล้วก็แปลกมากแวกเลยนะ เวลาที่แรงดึงดูดมันเยอะข้างในหลุมดำนะ เวลากับอวกาศมันจะสลับหน้าที่กัน การที่เราจะเข้าไปตรงกลางหลุมดำมันจะเหมือนกับการเดินหน้าไปตามเวลา เราหยุดมันไม่ได้ แล้วก็หันหลังกลับก็ไม่ได้ด้วยแรงดึงของหลุมดำจริงๆ แล้วมันก็คือเวลาที่ไหลพาทุกอย่างเข้าไปข้างในนั่นเอง อันนี้ทำให้เห็นเลยว่าแรงดึงดูดเนี่ย มันเกี่ยวกับเวลาที่ไหลไปมากๆเลย ไม่ใช่แค่อวกาศอย่างเดียว ถ้าไม่มีเวลานะ ทั้งแรงโน้มถ่วงและการเคลื่อนที่ก็เกิดขึ้นไม่ได้เลย จะไม่มีอะไรเลยที่ตกลงมาเคลื่อนที่หรือโคจรรอบสิ่งอื่นได้ เวลาเนี่ยไม่ใช่แค่ฉากหลังของเรื่องราวต่างๆนะ แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องราวทุกอย่างเกิดขึ้นได้จริงๆ คำชี้แจงนะคะ ช่องเราร่วมมือกับ Amazon และร้านค้าอื่น ถ้าเพื่อนๆซื้อของผ่านลิงก์ของเรา เราจะได้รับรายได้เล็กน้อย โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยค่ะ ครับ ใครมีคำถามหรือไอเดียอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ Break Time Zultuan Ham แล้วถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้เราทำคลิปต่อไป ก็บอกกันมาได้เลยนะ ไอเดียของเพื่อนๆอาจจะกลายเป็นคลิปหน้าของเราก็ได้นะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามเรื่องราวของพวกเรา ในหัวข้อ เวลาทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงได้อย่างไรนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้เพื่อนเข้าใจเรื่องยากการได้ง่ายขึ้น ช่องเรายังมีเรื่องสนุกแบบนี้อีกเพียบเลยค่ะ พวกเราจะย่อยเรื่องใหญ่ๆให้เข้าใจ ง่ายใครๆก็ฟัง รู้เรื่องไม่ต้องมีคำศัพท์ยากค่ะ มีแต่คำตอบตรงไปตรงมาสำหรับคำถามที่น่าสนใจ มาเรียนรู้ไปด้วยกันแบบง่ายที่สุดและสนุกที่สุดนะคะ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์อวกาศเทคโนโลยี หรืออะไรก็ตาม ที่เพื่อนๆสงสัยช่องนี้มีคำอธิบายให้หมดเลยค่ะ ครับ เรามาสำรวจโลกไปด้วยกันทีละเรื่องง่ายๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ครับ